โค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์ รัชตเกรียงไกรอดีตผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ได้รับข่าวดีส่งท้ายนะครับเมื่อภรรยาสาวชาวจีนนั้นให้กำเนิดบุตรชายครับ เฝิงคุณภรรยาชาวจีนของโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์ รัชตเกรียงไกรนะครับได้ให้กำเนิดบุตรชายเมื่อช่วงดึกของวันที่ 12 ธันวาคมที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์โดยมีนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยและแฟนๆวอลเลย์เข้ามาร่วมแสดงความยินดีนะครับ ล่าสุดโค้ชอ๊อตได้ส่งข้อความมาว่ากราบขอบพระคุณครอบครัววอลเลย์บอลทุกท่านที่แสดงความยินดีกับบุตรชายและครอบครัวของเขาขอให้บุญกุศลทั้งปวงที่ได้กระทำมาส่งให้ทุกท่านได้รับความสุขและความเจริญยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะครับ แบดมินตัน HSBC World Tour Final 2018 ที่จีนนะครับซึ่งนำผู้เล่นที่มีคะแนนสะสมดีสุด 1-8 ในแต่ละประเภทมาแข่งขันและชนกอินทนนท์มือ 8 ของโลกลงเล่นนัดที่ 2 ประเภทหญิงเดี่ยวในกลุ่ม B แพ้โนซุมิโอคุฮาระมือ 5 ของโลกจากญี่ปุ่น 1-2 เกม 21-14 11-21 และ 14-21 ทำให้โอคุฮาระชนะ 2 นัดรวดเข้ารอบรองชนะเลิศแน่นอนแล้วส่วนน้องเมย์ชนะ 1 แพ้ 1 นะครับวันนี้จะลงเล่นแมตช์สุดท้ายเจอกับมิเชลลีมือ 16 ของโลกจากแคนาดาครับ ส่วนแบดมินตันเยาวชนเมยยางวอนชอนโยเน็กซ์โคเรียโอเพ่น Korea Junior Open International Challenge 2018 ที่เกาหลีใต้นะครับหญิงเดี่ยวในรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีรอบ 4 น้องพิงค์พิชชามนโอภาสนิพัฒน์วัย 11 ปีจากสโมสร MCP นะครับชนะคาซุเนะอิวาโตะจากญี่ปุ่น 2-0 เกมเข้ารอบ 8 คนไปพบกับเอสเธอร์วาโดโยมือ 6 จากอินโดนีเซีย ส่วนชายเดี่ยวรุ่นไม่เกิน 19 ปีรอบ 4 นะครับวรภพชื่นค้ามือวางอันดับ 6 จากสโมสรแกรนูล่าแพ้ให้กับจองยูมินมือ 9 จากเกาหลีใต้ 0-2 เกมครับ เทนนิสประเภททีมระดับมหาวิทยาลัยนะครับ 100 plus U Team League 2018 รอบแชมเปี้ยนชิพที่มี 8 ทีมเข้าร่วมแบ่งสายออกมาแล้วครับโดยสาย A ประกอบไปด้วยมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหาวิทยาลัยศิลปากรสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารราชกระบังและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีสาย B ประกอบด้วยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับแข่งขันกันระหว่างวันที่ 4-6 มกราคมปีหน้าที่สนามเทนนิสจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทีมแชมป์จะได้ตั๋วเข้าชมเทนนิสหญิงระดับโลก WTA Thailand Open ที่หัวหินในปี 2019 ครับ